การฆ่าตัวตาย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วกูตายแล้วนี่ กูกูต้องทำยังไงต่อวะ อะไรวะ บ้านพักคนตาย
เอาฉันนั่งก่อนครับ มาทำอะไรครับ
เออ ผม อยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ ว่าแต่เป็นอะไรตายอะ
เออคือ ผมฆ่าตัวตายมาครับ
ฆ่าตัวตาย นี่คุณฆ่าตัวตายเหรอ
ครับผมฆ่าตัวตายมาครับ
ทำทำไมอะ
เออคือว่า ผมเหนื่อยกับปัญหาในชีวิตอะครับ ผมเหนื่อยกับทุกปัญหาเลยครับ มันเหนื่อยจนทำให้ผมอยากตายเลยครับ
อืมแล้วไงอ่ะ จะตายสมใจละและถ้าติจริง
แล้วสรุปคือผมอยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ๆคนเราหันไปดูป้ายนู้นดิ
เออแล้วผมอยู่ที่ไหนได้บ้างอะครับ
ลองกลับดูที่บ้านดิ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนครับขอบคุณมากครับ
เด็กสมัยนี้รีบตายไปไหน
เอ้า
ขอโทษนะครับ นี่ คือเขาขนของกันไปไหนหมดครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่เองตายไปอ่ะ เขาก็ต้องใช้เงินจัดงานเยอะแยะมากมาย พ่อแม่เองก็ต้องยืมเงิน มาจัดงานศพเองอีกเนี่ย พอทีเนี้ยไม่มีเงิน เขาก็มายกของเงี้ยแหละ แล้วนี่จะไปไหนล่ะ
ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วครับ ผมก็เลยต้องกลับมาบ้านนี่แหละครับ
กลับมาทำไมอะบ้าน ไม่มีใครเขาอยู่กันแล้ว เนี่ยข้าก็จะไปด้วยเนี่ย ตั้งแต่ไม่มีเองอะ อะไรอะไรมันก็ลำบาก ข้าละสงสารลูกเมียเองจริงๆ
ลูกเมีย
ก็ใช่สิ
ลูกผมเนี่ยนะครับ
ก็ใช่ไง
ผมมีลูกด้วยเหรอครับ
ก็เมียเองอะท้องตั้งแต่เองอะงานศพเองอะ ฮะ
ผมไม่อยากตายแล้วครับ นี่ คือผมอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนี่ผมต้องทำยังไงครับ
พอตอนทำอะ ก็เอาความเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง พอทีเนี้ยจะมาร้องขอชีวิต ก็ไม่ทันเสียแล้ว